ผมอยากจะขอต้อนรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยใจของผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Prototie นะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีเจ้าของทีมคนใหม่แล้วนะครับ ดูทุกฝ่ายจะชื่นมื่นและยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มีอยู่คนคนหนึ่งครับที่ต้องร้อนๆหนาวๆ นั่นก็คือสตีฟ บรูซผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง โดยในตอนนี้เขาคุมทีมไปแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัด และจะคุมทีมครบ หนึ่งพัน นัด ในแมตช์ที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ โดยสตีฟ บรูซเขากลัวว่าจะหยุดสถิติไว้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัดเท่านั้น หลังนิวคาสเซิลได้เจ้าของทีมคนใหม่ นั่นก็คือโมฮัมเหม็ด บิน ซัลมาน มงกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย ที่เข้าเทคโอเวอร์ด้วยเงินจำนวน สามร้อย ล้านปอนด์หรือ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทนั่นเองครับ ซึ่งผลงานของสตีฟ บรูซ ห้า แมตช์หลังสุด เสมอ สาม แพ้ถึง สอง อยู่อันดับที่ สิบเก้า รั้งท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกในขณะนี้ หลังทราบข่าวนิวคาสเซิลได้เจ้าของทีมคนใหม่ สตีฟ บรูซได้กล่าวไว้ว่า ผมต้องการคุมทีมต่อ และผมต้องการโอกาส ในการแสดงให้เจ้าของทีมคนใหม่เห็นว่าผมสามารถทำได้ แต่ในความเป็นจริง พวกเขาอาจจะอยากได้ผู้จัดการทีมคนใหม่ รวมทั้งสิ่งต่างๆ ที่พวกเขาต้องการ ผมเข้าใจเรื่องนี้ดี การตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม และผมยอมรับได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หากผมเองนั้นไม่ได้ไปต่อ แน่นอนว่าผมอาจจะต้องเสียใจ หากโดนปลดจากตำแหน่งในเวลานี้ มันเป็นงานที่ผมอยากจะทำไปทั้งชีวิต ผมรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นผู้จัดการทีมของ newcastle united สิ่งนี้จะคงอยู่ในใจของผมตลอดไป สตีฟ บรูซกล่าวถึงวันสุดท้ายก่อนการเทคโอเวอร์ว่า ผมไม่รู้เรื่องนี้เลย จนกระทั่งมีข่าวหลุดออกมาเมื่อวาน ผมไปคุมการฝึกซ้อมเมื่อเช้าวันพฤหัสบดี มันเป็นบรรยากาศที่แปลกมาก มันเงียบมาก เหมือนมีอะไรบางอย่าง และตอนนี้เราทุกคนต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป โดยแคนดิเดตที่คาดว่าอาจจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของนิวคาสเซิลนั่นก็คือ อันโตนิโอ คอนเต้ และซีนาดีน ซีดาน หลังจากนิวคาสเซิลได้เจ้าของทีมคนใหม่ และกลายเป็นทีมฟุตบอลที่มีเจ้าของที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ นิวคาสเซิลจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือไม่ หรือว่าจะค่อยๆปรับอย่างช้าๆ เพื่อให้ทุกอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ